ถ้าพูดถึงการรังแกเรานึกถึงอะไร อ่าการรังแกนึกถึงอะไรสามสองหนึ่ง
นึกถึงการล้อเกี่ยวกับหน้าตาค่ะ แล้วก็ ชื่อพ่อแม่ค่ะ
พี่ที่แบบว่าชอบใช้อำนาจขู่รุ่นน้องค่ะ
เจ้าเราไปพูดเรื่องที่มันเสียหายหายโดนล้อเรื่องบุคลิกบ้าง
ใช้ความรุนแรงถึงขั้นแบบว่าตบตีแล้วก็กลั่นแกล้งดึงผมอะไรพวกนี้ค่ะ
น้องๆคิดว่าแบบการรังแกตอนนี้มันมีอยู่เยอะไหม
เยอะค่ะ แทบจะทั้งโรงเรียน เกิดขึ้นแบบตอนกินข้าวหรือเวลาว่างๆ หรือไม่ก็กำลังเรียนอยู่อะไรประมาณ
เดินไป บางทีก็ตบหัวมั่ง สั่งให้เพื่อนไม่คุยกับคนนี้มั่ง แบบเอ้ยเอ็งไม่ต้องไปคุยกับไอ้นี่นะ อะไรประมาณนี้ครับ
โดย จิตวิทยาของเด็กเอง เด็กต้องการการยอมรับทางสังคม แต่การยอมรับของเขาเมื่อโรงเรียนไม่เปิดพื้นที่ให้เขาแสดงความสามารถหรือแสดงทักษะของเขาในทางที่ดีได้ มันก็ทำให้เขาต้องการการยอมรับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการรังแกหรือว่าการไปใช้อำนาจกับคนที่รู้สึกว่าอ่อนแอกว่า
มุมมองฝ่ายการศึกษานะ คือไม่อยากให้เด็กๆถูกรังแก วันนี้เนี่ยมิติความรุนแรงเนี่ยมันมีเวทีระดับนานาชาติที่มองเรื่องนี้พร้อมๆกัน ทั้งระบบต้องช่วยกัน รักไทยมีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้เจตนาเรื่องนี้ได้ได้ขยายแล้วก็ได้ทำงานร่วมกัน ทำให้เด็กๆได้รับโอกาสหรือความปลอดภัยสูงขึ้น
การรังแกในการวิเคราะห์ของเราเนี่ยก็คือเขาไม่เข้าใจในความแตกต่างทำให้เหตุผลเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กคนนั้นเป็นเป้าหมายของการถูกรังแก การรังแกที่พบมากที่สุดก็คือการรังแกทางวาจา การที่เด็กล้อรูปร่างหน้าตา ล้อรูปลักษณ์ภายนอกต่างๆ อันที่สองก็คือการกีดกันทางสังคม เขาจะแบ่งชั้นกันอย่างชัดเจน มีเด็กกลุ่มที่เป็นแกนนำกลุ่มธรรมดา แล้วก็เด็กกลุ่มหลังห้อง อีกหนึ่งงานก็คือการรังแกทางร่างกาย เป็นการรังแกที่เห็นได้ชัดที่สุด เพราะว่ามีบาดแผลเกิดขึ้นทางร่างกาย หรือว่ามีร่องรอย อันนี้ก็เป็นเรื่องของการรังแกสามประเด็นที่เราจับขึ้นมา
แล้วพอคุยกันต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็พบว่าการรังแกทางไซเบอร์เนี่ยมันก็เริ่มติดตามมา
ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่โอเค หรือไม่พอใจกับ การที่เพื่อนมาแหย่เรา การที่เพื่อนมา เล่นกับเรา อันนี้ก็คือคุณเริ่มรังแกเขาแล้ว
ประเทศไทยเนี่ยมีการรังแกเป็นอันดับที่สองรองจากญี่ปุ่น อ้างอิงจากข้อมูลของอาจารย์สมบัติตาปัญญา ซึ่งแกนำเสนองานวิจัยเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
สำรวจกลุ่มตัวอย่าง สองหมื่นสามพัน กว่าคน ผู้ถูกรังแกพบว่ามีถึงประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อย่างเดินมาสามคนเนี่ยก็ต้องเห็นแล้วว่ามีคนหนึ่งนะที่จะถูกรังแก
เคยเจอเพื่อนผู้ชายค่ะ เราตัวสูงกว่าเขา เขาก็จะพูดคำไม่สุภาพ ไม่มีใครปกป้องด้วยค่ะ มีเพื่อนก็แบบ เขาไม่ช่วยเรา เขาเหมือนกับแบบมันไม่ใช่เรื่องของเรา เราก็จะไม่ไปยุ่งเนี่ยค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เหมือนคนอื่น พูดแล้วจะร้องไห้ <chuckles> มันเหมือนเพิ่งผ่านมาเมื่อวานเนี่ยค่ะ ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ค่ะ
ที่เราพบเยอะที่สุดเนี่ยคือการล้อเลียนดูถูกเหยียดหยามเนี่ยซึ่งมันสร้างความทุกข์ความเจ็บปวดให้กับผู้ที่ถูกกระทำโดยไม่มีร่องรอยอะไรให้ปรากฏบนเนื้อตัว อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากแล้วก็เป็นเรื่องที่เจอบ่อยที่สุด
โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่เราเนี่ยเป็นโรงเรียนสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษเนาะ เราเป็นโรงเรียนที่รองรับเด็กด้อยโอกาส สิบ ประเภท รวมไปถึงกลุ่มเด็กกลุ่มชาติพันธุ์ ดังนั้นเขาก็มาจากหลากหลายแหล่งที่อยู่จะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน เป็นโรงเรียนประจำที่ต้องอยู่ด้วยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโอกาสที่จะกระทบกระทั่งก็น่าจะมีสูง หากเราไม่เตรียมความพร้อมในเรื่องนี้เกิดมีอะไรเกิดขึ้นในโรงเรียนเนี่ยเราจะเยียวยาลำบาก สู้เราทำกิจกรรมหรือทำโครงการที่มันวางแผนในลักษณะของการป้องกัน จะดีกว่าที่จะมาแก้ปัญหาทีหลัง ซึ่งมีมูลนิธิรักษ์ไทยเนาะที่ได้มาช่วยในส่วนของการส่งเสริมสนับสนุนดำเนินการในสิ่งเหล่านี้ เด็กเนี่ยถ้าสอนอย่างเดียวบอกอย่างเดียวเนี่ยเขาจะไม่รู้ต้องพาเขาทำกิจกรรมแล้วเขาถึงจะเกิดความตระหนัก
การแกล้งรังแกกันเนี่ยจะเป็นปัญหาสำคัญเลยในการที่เด็กจะอยู่ร่วมกัน สมมุติว่าถ้านักเรียนมีความรู้หรือมีความตระหนักถึงภัยของการกลั่นแกล้งรังแกเนี่ยก็จะสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับ
กิจกรรมที่เราทำอ่ะเราไม่ได้เน้นในการบรรยายเนาะแต่ว่าเราชวนเด็กเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการคิดวิเคราะห์สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงในรอบตัวเขาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดึงความคิดของเขาออกมาเพื่อที่จะนำไปสู่เรื่องการยุติการป้องกันด้วยตัวของเขาเอง
กระบวนการของเราเป็นกิจกรรมที่ทำตรงกับกลุ่มนักเรียน ไม่ใช่การไปอบรมหน้าห้องแล้วก็ให้เด็กจำไปปฏิบัติเท่านั้น ของเราก็คือเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติ เราก็เลยออกแบบกระบวนการสามโมดูลขึ้นมา โมดูลแรกก็คือนักเรียนเข้าใจเรื่องของการรังแกว่าการรังแกคืออะไร
การรังแกเรานึกถึงอะไร
การล้อล้อที่พ่อที่แม่
จุดด้อยบนใบหน้าของเราค่ะ แล้วก็ เหยียดสีผิวค่ะ แล้วก็รูปร่างลักษณะร่างกายของเรา
การรังแกมันจะเป็นบันไดสี่ขั้น เล่น หยอกแหย่ รังแก แล้วก็ขั้นสูงสุดก็คือความรุนแรง การเล่นก็คือมีความสนุกทั้งสองฝ่าย เธอแหย่ฉัน ฉันแหย่เธอ แต่ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่โอเคกับการถูกแหย่ หรือว่าถูกแหย่ถี่ๆซ้ำๆ ทำไมทุกครั้งจะต้องเป็นฉัน มันจะเริ่มกลายเป็นบันไดขั้นหนึ่งก็คือการรังแก เมื่อเด็กเข้าใจในองค์ประกอบของการรังแก เด็กก็จะเข้าใจว่าสิ่งที่เขากำลังทำเนี่ยมันคือ การรังแกแล้วนะ มันไม่ใช่แค่การเล่น หรือว่าไม่ใช่แค่การหยอกแหย่ โมดูลที่สองก็คือเขาไม่เข้าใจว่าทุกคนมีสิ่งที่จะแตกต่างกันได้ บางคนอาจจะโตเร็วกว่าเพื่อนร่างกายขยายใหญ่เร็วกว่าเพื่อน หรือว่าเรื่องของรสนิยมความชอบต่างๆ เราควรจะให้ความเข้าใจในเรื่องของความแตกต่าง หรืออย่างก็คือใจเขามาใส่ใจเรา เราต้องเข้าใจว่าทุกคนมีความแตกต่างกันได้ เขาก็เหมือนเรา
กิจกรรมโมดูลที่สองเราจะเริ่มจากการเป่าลูกโป่งเราจะมา
เราก็มีกิจกรรมที่เรียกว่าตัวฉันเป็นของฉัน ก็คือเราจะเป็นเรื่องของการเป่าลูกโป่งแล้วให้บอกว่าตัวเองภูมิใจอะไรในตัวเองที่สุด ก็ใช้ลูกโป่งเป็นสัญลักษณ์วาดหน้าตาของตัวเอง บางคนก็วาด มียิ้มสวยงามบางคนก็วาดผมยาวบางคนก็วาดติดโบติดกิ๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนบอกว่าฉันลายมือสวย บางคนบอกว่าฉันผมตรง แล้วก็ผูกเป็นหางออกมา ก็ให้น้องๆได้วาดแล้วก็ติดไว้หน้าห้องนะคะ เหมือนกับให้เขารู้สึกว่าทุกคนมีข้อดี แล้วเขาก็ภูมิใจในผลงานที่เขาทำ
พอสุดท้ายเราจะบอกว่าทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้ถึงแม้มีความแตกต่างกันนะคะ
มาถึงโมดูลที่สามก็คือการสร้างการมีส่วนร่วมในการยุติการรังแกขึ้นในโรงเรียน โดยเราจะให้เด็กๆอะค่ะทำแผนที่จุดเสี่ยงต่างๆในโรงเรียน แล้วก็ให้เป็นธงแดงว่าพื้นที่ตรงไหนที่เป็นพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดการรังแก เด็กๆก็มีหลากหลายมาก สนามฟุตบอล ห้องเรียน โรงอาหาร หลังห้องน้ำ จากนั้นเด็กๆอยากจะให้แก้ไขอะไรตรงนี้ก็จะเป็นธงเขียว
แถวนี้ก็แบบมาแย่งของเล่นกันแล้วก็ทะเลาะกันค่ะ แนวทางการแก้ปัญหานะคะ ก็จะให้สภานักเรียนนะคะ ที่เป็นสารวัตรนักเรียนค่ะ เดินตรวจตอนเย็นหลังหกโมงค่ะ เพราะว่ามันจะเกิดช่วงเวลาประมาณนั้น
พอน้องๆนักเรียนเสนอมาเสร็จแล้วทางรัฐไทยก็มีงบประมาณ ที่ให้เด็กๆนำข้อเสนอของตัวเองเนี่ยมาจัดกิจกรรมให้เป็นจริงสภานักเรียนก็บางครั้งก็จะจัดกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมที่ผ่านมาก็มีหลากหลาย ทั้งเป็นบอร์ดเกมก็มีเป็นการอบรม ซึ่งใช้รูปแบบการอบรมสามโมดูลที่เราให้อบรมเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเด็กๆนักเรียนเป็นคนจัดกระบวนการกันเอง
วันนี้ทั้งวันเนาะถือว่าน้องๆมีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นในการแลกเปลี่ยนเนาะทำให้พี่ๆก็ได้มีมุมมองใหม่ๆเนาะในการเรียนรู้กับน้องๆไปด้วยนะคะ
หนูจะเอามาเป็นส่วนหนึ่งของสภาที่จะนำไปปรับปรุงให้กับน้องๆทุกคน แล้วก็จะมีกิจกรรมให้กับน้องๆ ก็ขอบคุณพี่ๆมากที่มาให้ความรู้พวกเราในวันนี้ค่ะ
การเรียนรู้ยุติการรังแกเนี่ยการที่รักไทยลงมาทำกิจกรรมในโรงเรียน เราก็ได้ทำควบคู่กับ online learning ของนักเรียน แล้วก็ online training สำหรับคุณครูอะค่ะ ซึ่งทั้งสองหลักสูตรมันจะต้องย้ำทวนอยู่ตลอดแล้วยิ่งเด็กๆมีหลาย ๆ ช่องทางในการเรียนรู้หลาย ๆ ช่องทางในการพัฒนาทักษะในการแก้ปัญหาด้วยตัวเอง พฤติกรรมการรังแกนะคะก็จะลดลงไป
ในส่วนของ e-training นะครับ e-training ตัวนี้เป็นของครูนะครับ ครูก็จะเข้าไปเรียนรู้ว่าครูนี่ควรที่จะคุยกับเด็กแบบไหน การใช้คำพูดที่มันไปกระทบจิตใจเด็ก เราก็มาปรับเปลี่ยนใหม่ ผมก็เข้าไปเรียนในระบบก็รู้สึกว่ามันสนุกนะครับ สนุกแล้วก็ได้เรียนรู้ที่มันหลากหลาย และเป็นความรู้ที่ใหม่และมันสามารถนำมาใช้ได้จริงนะครับ
เดี๋ยววันนี้เนาะจะมาชวนทีมแบบดูกิจกรรมที่ผ่านมาวันวันเสาร์ที่เราไปอบรมสภานักเรียนเนาะว่าแบบเป็นยังไงบ้าง มีอะไรที่แบบเออสำเร็จแล้วมันเป็นไปตามที่เราคิดไหมเนาะแล้วก็มีอะไรอยากจะปรับเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะในการอบรมสภานักเรียนครั้งต่อไปเนาะ
วุฒิภาวะที่สูงกว่าเนี่ยมาช่วยดำเนินกระบวนการกิจกรรมโครงงาน
เดี๋ยวภาคบ่ายอะค่ะเราเราจะไปโรงเรียนสันกำแพงค่ะ วันนี้พี่น้ำตาลได้วางแผนไว้แล้วก็นัดกับคุณครูไว้ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปที่โรงเรียนแล้วก็เข้าไปที่ห้องสภานักเรียนเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องๆได้เห็นข่าวไหมคือข่าวก็จะมีน้องผู้หญิงที่เหมือน ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองนะคะเพราะว่าโดนบูลลี่ในโรงเรียนแล้วเขาก็เลือกที่จะเก็บเงียบไว้จนกลายเป็นมีอาการซึมเศร้านะคะแล้วสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองแล้วพอเขาตัดสินใจจบชีวิตตัวเองแล้วก็มีโพสต์ในโซเชียลมีเดียการบูลลี่ไม่ได้จบแค่น้องคนนั้นเสียชีวิตไปแต่การบูลลี่มันยังคงอยู่ในโลกออนไลน์ทั้งๆที่เจ้าตัวก็เสียชีวิตไปแล้วอยากจะแบบให้น้องๆช่วยสะท้อนแล้วก็ช่วยฝากอะไรกับสังคมว่า ทำยังไงให้ คนที่ได้เห็นข่าวนี้ไม่เกิดการเลียนแบบ
เดี๋ยวพี่จะแจกกระดาษให้เนาะลองเขียนสะท้อนตามที่เราได้ฟังเมื่อกี้เนาะ
อือฮึ อือฮึ
รู้สึกว่าการรังแกเป็นยังไงครับ
การรังแกเหรอคะ รู้สึกว่ามันทำให้ เด็กคนนึงแบบไม่มั่นใจในตัวเองไปเลยเงี้ยค่ะ อย่างตอนนี้มีหลาน หลานเรียนประถม ประถมห้า คือหลานอะ โดนเพื่อนที่แปรงฟันอยู่ข้างๆอะ บ้วนน้ำลายใส่
เดี๋ยวจะให้แบบลองยกมืออ่ะมันจะมีวงล้อการรังแกก็คือคนที่ถูกรังแกคนที่แบบเป็นผู้ผู้รังแกคนอื่นแล้วก็กองเชียร์เป็นกองเชียร์ว่าเอาเลยเอาเลยอะไรอย่างเงี้ย อืมหรือว่าคนที่แบบดูเฉยๆเดินผ่านไม่อยากยุ่งอืมแล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะเป็นคนที่แบบเข้าไปช่วยเหลือก็คือไปบอกคุณครูบ้างหรือว่าบอกเพื่อนมาช่วยเงี้ย เดี๋ยวจะถามว่าใครเคยแบบเป็นตัวละครไหนบ้าง อันแรกอันแรกใครเคยเป็นผู้รังแกบ้าง ผู้รังแกไปล้อทำให้คนอื่นแบบเจ็บใจอย่างเงี้ยเออหรือว่าแบบ
โอเค อ่ะ ยกสองข้างเลยเนี่ย เนี่ยสองข้างเลยเนี่ย
เตะตบหัวหรือว่าดึงกระโปรงเพื่อนอะไรเงี้ยเออ
เออโอเคอ่ะนึกออกมันมีอยู่แล้วแหละมันมีอยู่แล้วอ่ะ
เออ
มันนึกออกแล้ว
เราต้องเคยแหละเออ
เออแล้วเอามือลงมือลงแล้วก็ใครเคยเป็นผู้ถูกรังแก
รังแก
ถูกรังแก
ต้องยกสองมือเลย
เออใครเคยเป็นผู้แบบกองเชียร์กองเชียร์ ร่วมเชียร์หัวโปก
กองเชียร์ กองเชียร์เคย
เอาเลยเอาเลยอย่างเงี้ย เนี่ยเลยด่าเลยอย่างเงี้ยอืมตัวละครสุดท้าย ใครเคยแบบเป็นผู้ช่วยเหลือ เป็นผู้เข้าไปช่วยเหลือ เหตุการณ์การรังแกมันมีแบบทุกคนอยู่ในนั้นแล้วทุกคนอาจจะเคยแบบ เคยเป็นทั้งผู้ถูกกระทำผู้กระทำหรือว่าคนที่เห็นเฉยๆเนี่ยคนเราสามารถแบบเป็นตัวละคร ได้ทั้งหมดเนาะแต่ว่าปัจจุบันนะในโรงเรียนเราอยากให้มีมากที่สุดก็คือคนที่แบบเข้าไปช่วยเหลืออืม
จริงๆเรื่องของการรังแกเนี่ยในอนาคตนะคะมีโอกาสที่จะลดลงแล้วมีโอกาสที่จะหายไปเพราะว่าตอนนี้หลายๆภาคส่วนเริ่มเห็นความสำคัญแล้วแล้วก็เริ่มมีการปรับพฤติกรรมมากขึ้นถ้าสื่อเองหรือว่า คุณครูเองนะคะพยายามจะมองหรือว่าถ่ายทอดมุมบวกๆของของบ้านเราให้กับเด็กรุ่นใหม่ได้รู้ได้ทราบนะคะพฤติกรรมการรังแกเนี่ยก็จะ ลดน้อยลงไป
ตอนแรกๆเนี่ยเด็กเราที่ยังไม่ได้รับการอบรมเนี่ยพฤติกรรมในการบูลลี่ การล้อกันเนี่ยมันมันมีเยอะ แต่พอ นักเรียนได้เข้าไปในกิจกรรมของรักไทยเนี่ยรู้สึกว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น เด็กที่เคยด่าเพื่อนในห้อง เด็กที่เคยแกล้งเพื่อนในห้อง เขาเข้าใจคนอื่นมากขึ้น เห็นใจคนอื่นมากขึ้น ความรุนแรงของการแกล้งกัน การล้อกัน มันลดลง
คนที่ถูกรังแกหรือว่าแม้กระทั่งคนที่ไปรังแกคนอื่นเนี่ยแต่ละคนมีศักยภาพมีข้อดีที่แตกต่างกันเนาะก่อนหน้านั้นเขายังไม่รู้ว่าเอ๊ะตัวเองมีด้านดีอะไรมีศักยภาพอะไรที่จะดึงออกมาก็ต้องพึ่งทุกคนให้ทุกคนช่วยกันเนาะเริ่มจากตัวเองทุกฝ่ายให้ความร่วมมือแล้วก็เห็นความสำคัญว่าเอ้ยพฤติกรรมนี้มันยอมรับไม่ได้เราจะสามารถ ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงแล้วก็ช่วยเหลืออาจจะมีจุดหนึ่งที่ทำให้เขาเปลี่ยนเนี่ยค่ะวันใดวันหนึ่งเขาอาจจะแบบไปช่วยเหลือเพื่อนที่ถูกรังแกคนที่กระทำกับคนที่ถูกกระทำเขาโตมาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคนไม่ดี